มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานศึกษาได้มีการวางแผนจัดกระบวนการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยมีการวัดและประเมินผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน โดยมีการดำเนินงานดังนี้ ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน มีการประเมินความสามารถในด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ มีความสามารถในด้านการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ สถานศึกษาได้มีการจัดโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมความสามารถให้กับผู้เรียน เช่น การอ่านหนังสือ การเขียนตามคำบอก การท่องคำศัพท์ การท่องสูตรคูณเป็นประจำในแต่ละระดับชั้น มีการประเมินการอ่านเขียนภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ ประเมินทักษะความสามารถด้านการคิดคำนวณ มีการนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนเพื่อฝึกทักษะในการสื่อสาร
โรงเรียน ลอยกระทง ลำบาก ลูกแก้ว ลูกเขย ลูกชิ้น ลูกปลา ลูกโป่ง ปออาดอบาท ปออีกอปี รอเอือกรอเลือก คออะรอคัง บออาบาไม่บา ไอไคเม แฮะ แม แฮม เฮน เล เร สิบ บิด สิ S P I D E R spider แมงมุม F I S H fish ปลา R A B R A B I T rabbit กระต่าย B I R D bird นก C A T cat แมว D O G dog สุนัข
What can you do?
I can jump. I can run. I can jump. I can kick the ball.
และยังมีการจัดโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะด้านต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมวันภาษาไทย
จากต้องมา งานอื่น มีเหมื
ค่ายภาษาอังกฤษ และมีการจัดการเรียนการสอนเพิ่มเติมวิชาภาษาจีน โดยครูผู้สอนคนไทยและครูชาวจีน ซึ่งทำให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ และได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขันพูดเพื่ออาชีพภาษาจีน
我喜欢吃榴莲，你呢？我喜欢吃葡萄。
มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหา มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทั้งในชั้นเรียนและนอกชั้นเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้ร่วมกันทำงานเป็นกลุ่ม ในการระดมสมอง การลงมือปฏิบัติการเรียนรู้ด้วยตนเอง เพื่อฝึกทักษะในการคิดวิเคราะห์ อภิปรายแลกเปลี่ยน และแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง รวมถึงสามารถสร้างชิ้นงานจากการทำกิจกรรมได้ และมีโครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะและความสามารถให้แก่ผู้เรียน เช่น โครงการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ มีกิจกรรมค่ายลูกเสือ กิจกรรมค่ายวิชาการ ค่ายอังกฤษ ป หนึ่ง ถึง ป สาม ค่ายวิทยาศาสตร์ ป สี่ ถึง ป หก ค่ายสังคม ระดับชั้นมัธยม โครงการวันสำคัญทางวิชาการ มีกิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมวันอาเซียน และกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีการจัดทำโครงการบูรณาการการเรียนการสอนด้วย ไอ ซี ที เพื่อให้ผู้เรียนได้ใช้เทคโนโลยีในการแสวงหาความรู้เพิ่มเติมด้วยตนเอง นอกเหนือจากในชั้นเรียน มีการจัดการแข่งขัน อีสปอร์ต ในกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ และผู้เรียนได้เข้าร่วมการแข่งขัน อีสปอร์ต ที่หน่วยงานต่างๆได้จัดขึ้น เพื่อแสดงออกถึงศักยภาพและความสามารถในการใช้เทคโนโลยี มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์และแสดงสถิติทางการเรียน เพื่อวัดและประเมินผลของผู้เรียนให้เป็นไปตามที่สถานศึกษากำหนด โดยมีการติวเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้แก่ผู้เรียนในแต่ละระดับชั้น ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และสอบวัดผลประเมินผลในภายภาคเรียน ครูมีการจัดหาและผลิตสื่อการเรียนการสอน เพื่อนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนให้เหมาะสมตามวัย โดยมีการใช้สื่อการเรียนการสอนทั้งในชั้นเรียนและนอกชั้นเรียน เช่น การจัดบอร์ดให้ความรู้ตามอาคารเรียนต่างๆ ป้ายนิเทศของแต่ละกลุ่มสาระ และการจัดนิทรรศการเพื่อให้ผู้เรียนได้รับความรู้ที่หลากหลายมากขึ้น มีความรู้ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติและสร้างชิ้นงานด้วยตนเอง เพื่อให้เกิดความรู้ทักษะพื้นฐานที่สามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ และมีการจัดโครงการที่ช่วยส่งเสริมทักษะเพิ่มเติมให้แก่ผู้เรียน เช่น โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน และโครงการการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงาน นอกจากนี้ยังมีการจัดโครงการปัจฉิมนิเทศ เพื่อมอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้เรียนที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลสาม ชั้นประถมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง และเห็นความสำคัญของการศึกษาต่อในอนาคต
คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน มีการดำเนินงานดังนี้ การมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด มีการจัดโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดี เคารพในกฎกติกา มีจิตสำนึกที่ดีไม่ขัดกับกฎหมาย และวัฒนธรรมอันดีงามของสังคม เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมพื้นฐานที่สามารถนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตได้ อาทิเช่น กิจกรรมวันไหว้ครู โครงการธนาคารออมทรัพย์ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย มีการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนเกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่น เห็นคุณค่าและความเป็นไทย มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีไทย รวมทั้งภูมิปัญญาไทย เช่น โครงการวันสำคัญทางศาสนา มีการจัดกิจกรรมถวายเทียนพรรษาในวันเข้าพรรษา การประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติในกิจกรรมวันลอยกระทง โครงการเด็กไทยรักไทย มีการจัดกิจกรรมทำบุญข้าวสารอาหารแห้ง และถวายปัจจัยแด่พระภิกษุสงฆ์ กิจกรรมการแสดงบนเวทีของเด็กๆ ที่แสดงออกถึงการอนุรักษ์ความเป็นไทย การยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย มีการจัดโครงการกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนได้ร่วมกันปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักยอมรับและอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างระหว่างบุคคล ในด้านเพศ วัย เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม และประเพณีได้ เช่น โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ มีกิจกรรมค่ายลูกเสือสำรอง ค่ายลูกเสือสามัญ ค่ายลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ทัศนศึกษา โครงการกีฬาสีโรงเรียน และกิจกรรมค่ายวิชาการ สุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม มีการจัดโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านสุขภาพทางกายและจิตสังคมให้แก่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีสุขภาพกาย สุขภาพจิต อารมณ์ และสังคมที่ดี มีการแสดงออกอย่างเหมาะสมตามวัย สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เข้าใจและไม่เกิดความขัดแย้งกับผู้อื่น เช่น โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการส่งเสริมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน บริษัทคอลเกตได้มาจัดกิจกรรม ฟอฟันสวยยิ้มใส มือสะอาด สร้างสุขภาพดี และให้ความรู้ด้านการดูแลรักษาฟัน บริษัทเนสเล่จำกัด ได้มาจัดกิจกรรม แจก ชง ชิม เครื่องดื่มตราไมโล และให้ความรู้ด้านโภชนาการ พร้อมกิจกรรมออกกำลังกายแก่ผู้เรียน ตำรวจมาให้ความรู้เกี่ยวกับอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้า ในกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดจันทบุรี จัดทำโครงการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายแก่เด็กหรือเยาวชนในสถานศึกษาเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า โดยมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เข้าร่วมโครงการ บริษัท Honda เอ็น ซี Racing จำกัด ร่วมกับบริษัท เอ พี Honda จำกัด ได้จัดโครงการอบรมขับขี่ปลอดภัย เปิดไฟใส่หมวก สวมสายรัดคางให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จากการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถและทักษะที่ดี สามารถเข้าร่วมการแข่งขันทางวิชาการที่หน่วยงานต่างๆได้จัดขึ้น และได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขันมากมาย เป็นผลงานของตนเองและสร้างชื่อเสียงให้กับสถานศึกษา สรุปผลการดำเนินงาน มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ในระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม